เอาละครับมาต่อกันที่วันนี้อย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ต้นรายการครับว่าเป็นวันสำคัญของโลกก็คือวันสิ่งแวดล้อมโลกครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าปัญหาทั่วโลกตอนนี้ที่เผชิญกันอยู่ก็คือเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-waste นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในช่วงของการระบาดของไวรัสโควิด -19 ช่วงที่ผ่านมานะครับความต้องการในการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดิจิทัลเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็สอดคล้องกับปริมาณการใช้มือถือการใช้งานอินเทอร์เน็ตต่างๆนานานะครับก่อนหน้านี้ที่เราต้อง work from home
ค่ะ
learn from home นะครับทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าเรียนอยู่ที่บ้านนะครับทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
อื ม
ไปสอดคล้องกันกับจำนวนการใช้งานกันด้วย ซึ่งแน่นอนที่สุดครับอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เวลาที่เราไม่ใช้แล้วมันจะกลายเป็นขยะนะครับและอาจจะนำมาซึ่งผลเสียต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมในอนาคต เพราะถ้าเกิดหากคนไทยขาดความตระหนักรู้ไม่คัดแยก และทิ้งขยะ e-waste ที่ว่านี้อย่างถูกวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ดีเดย์เลยครับ วันสิ่งแวดล้อมโลก 5 มิถุนายนครับ อยากเชิญชวน คนไทยมาร่วมคัดแยกและทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกวิธีกับโครงการดีๆ ของ AIS ครับเขาร่วมกันกับพันธมิตรองค์กรชั้นนำมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าในเครือเซ็นทรัลไปรษณีย์ไทย Smart Service ด้วยนะครับ รวมไปถึงผู้ให้บริการบริหารจัดการนิติบุคคลอาคารชุดและหมู่บ้านจัดสรรรวมไปถึงภาคีเครือข่าย เพื่อความยั่งยืนแห่งประเทศไทยหรือว่า TRBN ครับ โดยความร่วมมือกันกับกลุ่มบริษัทจดทะเบียนภายใต้การกำกับดูแลของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ รวมไปถึงนี่เลยครับ กลุ่มบริษัทย่านพหลโยธินนะครับ ถนนพหลโยธิน แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆ รวมทั้งสิ้นกว่า 40 องค์กรทั่วประเทศด้วยกันนะครับ จะมาร่วมกันขับเคลื่อนแคมเปญใหม่ที่ชื่อว่าคนไทยไร้ e-waste ครับ เพื่อสร้างการตระหนักรู้เรื่องภัยอันตรายที่แฝงมากับขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็มีนี่เลยครับ ขยายจุดรับทิ้งขยะทั่วประเทศ อำนวยความสะดวกให้กับคนไทยนะครับ สามารถทิ้งขยะ e-waste ได้ง่ายๆ ใกล้บ้านคุณนะครับ ก็คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ewastethailand.com นั่นเองนะครับ เกี่ยวกับโครงการนี้แล้วก็จุดรับทิ้งขยะ e-waste อยู่ตรงไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
อันนี้ดีมากเลยอะเห็นด้วยเพราะว่าบางทีเราก็มีขยะอิเล็กทรอนิกส์เยอะมากแต่เอาไปทิ้งไหนดีอะ
ใช่ครับ มือถือเก่าแล็ปท็อปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ใช่ นะคะ
มากมาย